ถือไม้ลงมาจะมาหวดก็เก่งเจ็บหาย เอาเปล่าตอนนี้ต่อเปล่า ต่อได้ เอามาที่เอาถือ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Crazy Biker Thailand นะฮะ เพิ่งตื่น ขอตัวแป๊บหนึ่งนะ พวกสายตาสั้นก็งี้นะครับ เอาโอเคนะครับ วันนี้ผมมีเขาเรียกว่าอะไรเดีย เป็นเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์หนึ่งที่กำลังเป็นเป็นประเด็นเด็ดประเด็นร้อนในโลกโซเชียลนะตอนนี้นะครับ ก็ ก็คิดว่าเนี่ยครับคิดว่าหลายๆคนที่อยู่ในวงการมอเตอร์ไซค์วงการบิ๊กไบค์นี่ก็น่าจะ เห็นคลิปนี้กันบ้างแล้วนะครับ ก็คือก็คือเป็นเหตุการณ์ที่มีพี่คนหนึ่งนะครับเขาขับรถไปชนกับรถเก๋งนะครับ ซึ่งรถเก๋งอ่ะฝ่าไฟแดงมานะครับ เก๋งนี้เป็นมินิคูเปอร์อ่ามินิคูเปอร์ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนที่ฟังจนถึงตอนนี้เนี่ยก็น่าจะรู้บ้างแล้วนะครับว่าคือเหตุการณ์อะไรนะ ก็คือเนี่ยครับมันมีมินิคูเปอร์เนี่ยก็คืออารมณ์ประมาณว่าไหลไฟแดงนะครับไหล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 มาแล้วแบบว่าอารมณ์เหมือนพี่มอไซค์เขาแบบคือเขาอยากสั่งสอนนะครับเขาอยากสั่งสอนน่ะก็เลยแบบชนนะครับคือคือผมไม่รู้ว่าเอาจริงผมก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์จริงเป็นยังไงนะครับก็ก็ไม่เห็นภาพเหตุการณ์นะครับ แต่รู้รู้ว่า มินิคูเปอร์ผ่าไฟแดงมานะครับ แล้วมอไซค์มอไซค์ที่เขาไฟเขียวครับเขาไปชนนะครับ ทีนี้ก็เลยเกิดเหตุการณ์นะครับ เกิดเหตุการณ์ที่ว่ามินิคูเปอร์หัวร้อนเอาไม้ลงมาฟาดมอไซค์คู่กรณีนะครับ โอ้ หัวร้อน <laughs> ผ่าไฟแดงทีนึงแล้วเอาไม้มาฟาดรถเขาอีกนะครับเออโอเค ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ เดี๋ยวผมมีของที่จะมาแจกนะครับ พอดีว่า เป็นของเขาเรียกว่าของสมนาคุณกันแล้วกันนะฮะนี่ นะเอ่อ น่าจะเป็นปฏิทิน เดี๋ยวนะขออนุญาตฉีกงี้เลยแล้วกันนะครับ โอ้โห เป็นไงล่ะครับปฏิทินลอฟซี่นะฮะ สแกน คิว อาร์ Code เพื่อโหลดปฏิทินรายเดือนอ้าวงั้นก็ไม่ต้องใช้ปฏิทินแล้วสิ <laughs> หยอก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 โอ้โหนี่นะครับเยอะเยอะมากเยอะมากนะครับ โอ้โหดูดิอันนี้คือแจกฟรีนะครับโอเคนะครับก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะได้ปฏิทินเท่ๆอย่างนี้ไปแปะที่ฝาผนังห้องฝาผนังบ้านนะครับก็ inbox เข้ามานะครับทักเข้ามา ใน Facebook ส่วนตัวผมหรือในในเพจก็ได้นะครับทักเข้ามานะครับมีลิงก์อยู่ล่างคลิปของผมนะครับใครอยากได้นะครับก็เดี๋ยวแจกนะครับก็สำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆผมนะครับก็ ทักเข้ามานัดรับได้นะครับ ทักเข้ามานัดรับได้ ก็สำหรับใครที่จะส่งให้เดี๋ยวก็ขอค่าส่งหน่อยนะครับ ขอค่าส่งหน่อยนะเออขอค่าส่งหน่อยนะครับเออโอเคนะครับนี่ประมาณกี่แผ่นเนี่ยผมเดาว่าน่าจะสักประมาณร้อยแผ่นได้นะครับ อืมโอเคครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่านะครับว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะครับไป
ไม่ชนคุณไม่ผิดเหรอ คุณไม่ผิดใช่ไหมครับ
ผิดที่ไปทำก่อนไง
คุณผิดไม่ไม่
ไปไปทำที่ไปทำรถคุณเนี่ยแต่คนน่ะขับรถชนคนอื่นเขาก่อน
คุณฟัง คุณผิดตรงที่คุณฝ่าไฟแดงคุณเข้าใจไหม
เอาผ่าไฟแดงผิดก็ตำรวจมาเคลียร์ว่าผ่าไฟแดงผิด
ครับ ไม่ใช่ผมชนผมชนเอาแล้วคุณออกมามาตีรถผมทำไมล่ะ
จับยอมเสียยอมเสียค่าปรับนะ อ้าวแล้วคุณขับรถชนผมทำไมอ่ะ
ก็ก็คุณฝ่าไฟแดงมาไงครับ
อ้าวแล้วคุณขับมีสิทธิ์อะไรมาขับรถชนคนอื่นเขาตั้งใจขับ
ก็คุณฝ่าไฟแดงมาผมไม่เห็นคุณฝ่าไฟแดงมา
เคียง
เออ คุณฝ่าไฟแดงมาผมชนผมจะผิดได้ไงอะครับ
รอรอให้ตำรวจมาเคลียร์
ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวรอตำรวจตะกี้คุณบอกว่าคุณไม่กลัวเลยตำรวจยศใหญ่แค่ไหนใช่ป่ะ
อ้าวก็ไม่ได้ผิดไง
ผมไม่ผิดโอเคไหมคุณไม่ผิดคุณไม่ผิดเออคุณไม่ผิด
ไม่ได้ผิดจะไปกลัวเขาทำไม
นี่หน้าหี อือ เออแล้วแล้วมาพูดว่าแบบรถตัวเองแพงมากมินิคูเปอร์ กูก็มีรถอ่ะ
เอา
กูแค่ไม่ต้องอวดแบบมึง
เอาก็ไม่ต้องห่วงนะ
เนาะ เออ ไม่ต้องอวดไม่ต้องอวดรวยว่าแบบเฮ้ยรถแบบนี้มีปัญญาซ่อมเปล่าโอ้
ไม่ได้ กูไม่ได้อวดรวย
ขนม อืมต่อยหน้ากูด้วยเดี๋ยวกูไปแจ้งความทำลายร่างกายเออ
ก็มึงด่ากูต่อยไอ้บ้า
เฮ้ยกูไม่รู้เรื่องเลยอยู่ดีเนี่ย
เออ ไม่รู้เรื่อง
มึงมีแผลเปล่ามึงมีแผลไหม
ไม่รู้เรื่องอะ
เออมึงมีแผลเปล่า
แล้วเอา
อืม แต่รถกูมีแน่นอนนะ
เอามีซ่อมให้โอเคนะ
ฮะเฮ้ยอะไรมึงผิดมึงต้องซ่อมอยู่แล้วไม่ใช่มาบอกซ่อมให้
เอา แล้วมึงซ่อมให้กูปะ
กูไม่ผิดกูจะซ่อมทำไมเออ
ไอ้เหี้ยบ้าว่าขับรถชนคนอื่นเขาไม่ผิด
ไอ้คุย เออ แม่ง สัตว์แล้วบอกไม่ผิดไม่ผิดเอาตำรวจมาเลยยศใหญ่แค่ไหนไม่กลัว
เอา
เออ
แล้วแต่มึงนะ คุยเองก็ได้ดิบ้า
ไม่ต้องตำรวจก็ได้จะเป็นใครก็ได้เนี่ย ไอ้เหี้ยพอชนเสร็จถือไม้ลงมาเอามาหวดรถคนอื่นเขา เก่งชิบหายเลยไอ้สัตว์
หายไปคนอื่นเขาก็รู้ว่าใครทำก่อน
เออ ครับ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  คนคนเขาเห็นกันเยอะแยะว่าใครฝ่าไฟแดงคุณมีกล้องหน้ารถไม่ใช่หรอถ้าคุณมีกล้องหน้ารถมันก็ต้องรู้ใช่
เออ
อ่านั่นแหละเดี๋ยวกล้องหน้ารถของคุณน่ะ
เข้าเข้ามาเลยแล้วได้ถ้าผิดก็จ่ายตังค์แค่นั้น
เดี๋ยวกล้องหน้ารถของคุณน่ะมันจะอ๋อไม่ใช่ครับ
แต่คุณไม่น่าสมควรขับรถชนของผม
ผมไม่ยอม
ผมเห็นคุณตั้งใจขับรถชนรถของผมเออ
ผมไม่ยอมความ ผมไม่ยอม คุณคิดว่าคุณเจ๋งใช่เปล่าผมไม่ยอมไม่ใช่แค่แบบจ่ายเงินซ่อมรถผมแล้วมันจบไม่ใช่ไม่ยอม อืม มีพ่อมีใครเป็นตำรวจทหารเหรอกูไม่เข้าใจกูเนี่ย
คุณเป็นคนขับรถชนผมก่อนถ้าคุณจะซ่อมคุณก็ซ่อมถ้าผมจะซ่อมผมก็ซ่อม
ผมไม่ซ่อมผมไม่ซ่อมรถคุณ
เอาผมไม่ซ่อมไม่ซ่อมรถผมผมไม่ซ่อมรถคุณ
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
ผมไม่ได้เป็นคนทำคุณก่อน เออ
อืมเก่งๆอย่างนี้ชอบจริงๆเฮียดูนะหน้าคนเก่งไหนเฮีย ฝ่าไฟแดงมาชนผม
ฝ่ายที่อะไรสัก
ฝ่าไฟแดงมาเดี๋ยวรู้เดี๋ยวเปิดกล้องเดี๋ยวรู้
กล้องนะกูมีกล้อง
เออจะจะจะได้รู้ไง
เอารถแอบข้าง
เออเนี่ย นะขับรถฝ่าไฟแดงคนอื่นเข้ามาถือไม้ลงมาจะมาหวดก็เก่งเจ็บหาย เอาเปล่าตอนนี้ต่อเปล่า
ต่อได้
เอามาดิเอาถือมา
ใจเย็นใจเย็น
ถือดิ มาเนี่ย
มึงมึงไปคนคนรถกูก่อนมึงเอง
พี่พี่มีกล้องไหมล่ะ
พี่ไม่พี่ไม่ได้ถ่าย
เอาไม่พี่ผมอยากผมไม่ถ่ายหน้าพี่นะพี่พูดเลยว่าใครฝ่าไฟแดง
รถเก๋งฝ่าไฟแดงมา
เออ
ผมขี่ตามรถเขาไอ้รถ
เรือเรือซอของที่สีส้ม
พี่เป็นพยานพี่
ไม่ใช่ครับตรงนี้สีเขียวแล้วตรงนี้มันสีเขียวแล้ว
แล้วมึงตั้งใจชนรถกูทำไม
เออ ก็ตั้งใจดิก็กูเขียวอะทำไมอะ
ตั้งใจชนมึงก็ผิด
เออกูตั้งใจชนเพราะกูไฟเขียวมึงไฟแดงไงไอสัตว์ เออ ไอ้เหี้ยแล้วเดี๋ยวนะขอดูดิมึงถือไม้ลงมาใหม่ดีกว่า เออมึงตีรถกูนะมึงตีรถกู
แล้วมึงชนรถกูทำไม
กูตั้งใจชนทำไมอ่ะ
ปล่อย
เออ
จะเข้าไหมอ่ะ
เออกูไม่ซ่อมกูไม่ใช่คนผิด เออเย็ดแม่นี่เนี่ยเก่งๆเนี่ยกูชอบมากเลย
โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับกับเอ่อเหตุการณ์นะครับก็โอ้โหหัวร้อนครับต่างคนต่างหัวร้อนเลยจริงๆนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะ <laughs> ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับคือ เอาจริงมินิคูเปอร์ยังไงมันก็ผิดอยู่แล้วครับผิดอยู่แล้วแล้วก็แบบ คือผิดอยู่แล้วอ่ะคุณไม่ควรจะไปอะไรเขาอยู่แล้วอ่ะเออนี่มีหน้าเอาไม้ไปฟาดรถเขาอีกนะครับโอเคนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับแสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับว่าเออถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณจะทำยังไงนะครับแต่ผมต้องบอกเลยนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้คือถ้าผมเจอเองจริงนะผมก็น่าจะหัวร้อนเหมือนกันนะครับคือคือเข้าใจนะครับว่าต่างคนต่างคนต่างรีบนะครับช่วงจังหวะไฟแดงเนี่ยเพราะว่าผมก็เคยเจอรถที่ผ่าไฟแดงนะครับอย่างถ้าใครได้เคยดูคลิปผมตอนที่ขี่ ซี อาร์ เอฟ แล้วมีกระบะผ่าไฟแดงมาอันนั้นผมก็เกือบโดนชนตายนะครับอืมด้วยความที่แบบว่าเออเราไฟเขียวแล้วเราก็ออกไปนะครับก็ คือผมพูดเลยดีกว่านะครับว่าเราระวังตัวเองกันดีกว่านะครับก็อันนี้ พี่พี่มอไซค์เขาก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เจ็บอะไรก็ก็ก็โชคดีไปนะครับ อืมแล้วก็ เอาจริงมินิคูเปอร์ก็ไม่น่าไม่น่าหัวร้อนนะครับเพราะว่าคือยังไงคุณก็ผิดอยู่แล้วครับคุณคุณผ่าไฟแดงมาอย่างนั้นคุณต่อให้ ต่อให้เหตุการณ์มันจะเป็นยังไงครับคุณก็ผิดอยู่อยู่แล้วอะครับนะครับก็ฝากเรื่องนี้ไว้เป็นบทเรียนนะครับฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ดีกว่านะครับก็สำหรับใครที่สิง ฝ่าไฟแดงนะครับรีบ รีบเกิน นะครับ <laughs> ก็จังหวะที่ไฟเหลืองนะครับก็คือถ้าเห็นว่าเราไม่ทันก็ชะลอดีกว่านะครับไฟเหลืองเขามีไว้ให้ชะลอเอาจริงบางทีผมก็ไม่ได้ชะลอหรอกนะครับแต่ว่าคือเราก็ต้องดู สถานการณ์ตอนนั้นนะครับว่าเราก็ต้องดูรถตอนนั้นนะครับ ว่ารถมันเยอะหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือชะลอดีกว่านะครับ ก็ปลอดภัยกว่านะครับ โอเคนะครับก็ฝากไว้นะครับ ฝากไว้นะครับ ก็ดูแลรักษาตัวเองดีกว่านะครับ ให้ปลอดภัยโอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้ปฏิทินนะครับ ใครที่อยากได้ปฏิทินก็อย่าลืมทักกันเข้ามานะครับ แล้วก็ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้เรากันด้วยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดระบาดนะฮะเออไม่จำเป็นก็ไม่ต้องออกไปไหนนะครับ อืมโอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ